สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นม.6 ทุกคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้ครูอุ้มมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆทุกคนด้วยวันนี้ครูอุ้มจะพูดเรื่องนี้ลูกเรื่องการเขียนเชิงวิชาการอยู่ม.6 เนี่ยเราต้องเขียนงานเขียนเชิงวิชาการรายงานเขียนเลยไม่ว่าจะเป็นโครงงานรายงานครูอุ้มก็หวังว่าความรู้ที่ครูอุ้มนำมาให้เด็กๆม.6 ในวันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเขียนงานเขียนได้ออกมาสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นโอเคไหมมาเด็กม.6 ลุยเลยเวลาเราได้รับมอบหมายจากครูประจำวิชาให้เขียนงานเขียนเชิงวิชาการไม่ว่าจะวิชาอะไรก็ตามนะคณิตวิทยาศาสตร์สังคมเราก็ต้องมีหลักเกณฑ์ดังนี้ลูกหลักเกณฑ์ที่1เราต้องเลือกหัวข้อเรื่องให้ได้ซะก่อนว่าเราจะทำหัวข้อเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่เราถนัดเรื่องอะไรที่เราสนใจเรื่องมาสักหนึ่งหัวข้อพอเราได้หัวข้อแล้วปุ๊บเราจะมากำหนดจุดมุ่งหมายของเรื่องว่าเรื่องที่เราจะทำเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรมีขอบเขตของเรื่องอย่างไรไม่ใช่ว่าจะทำเรื่องสมุนไพรนะโอ้โหศึกษาสมุนไพรในแผ่นดินทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันเนาะสมุนไพรมีเยอะแต่ว่าถ้าศึกษาทุกชนิดไม่ทันเราจึงต้องมีขอบเขตว่าเราจะมีขอบเขตแค่ไหนศึกษาแค่ไหนศึกษาชนิดใดบ้างมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรอันนี้เราต้องกำหนดขึ้นมาลำดับที่3ลูกพอได้จุดมุ่งหมายได้หัวข้อและได้ขอบเขตและเราก็จะต้องไปค้นคว้าและรวบรวมความรู้ขั้นตอนนี้สำคัญมากการค้นคว้าและรวบรวมความรู้เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเรื่องที่เราสนใจจะศึกษาเนี่ย มันมีข้อมูลเพียงพอไหมถ้ามันมีข้อมูลไม่เพียงพอเนี่ยเราจะได้เปลี่ยนเรื่องลูกบางอย่างเนี่ยมันน่าสนใจก็จริงแต่มันมีข้อมูลให้ศึกษาไม่เพียงพอดังนั้นพอเราทำออกมาแล้วมันก็ขาดความน่าเชื่อถือเราจะต้องไปค้นคว้าและรวบรวมความรู้ด้วยถ้าเรารวบรวมความรู้ได้แล้วนะข้อมูลเพียงพอแล้วมีหนังสือให้ศึกษามีตัวบุคคลให้ศึกษาให้สัมภาษณ์ เราก็มาวางโครงเรื่องวางโครงเรื่องว่าเราจะทำอะไรเป็นลำดับที่1ลำดับที่2เป็นอย่างไรหัวข้ออะไรลำดับที่3ศึกษาอะไรลำดับที่4ศึกษาอะไรวางมาสมมุติมี6ลำดับก็วางมาเลย1 2 3 4 5 6แล้วก็รวบรวมเขียนออกมาตามหัวข้อนั้นเรียกว่าการวางโครงเรื่องเนี่ยการเขียนเชิงวิชาการมีแค่นี้นะลูกนั้น1เลือกหัวข้อเรื่อง2กำหนดจุดมุ่งหมายและขอบเขต3ค้นคว้าและรวบรวมความรู้4วางโครงเรื่องคราวนี้เจาะลึกลูกเจาะลึกทีละประเด็น1เลือก <coughs> ขออภัยลูกมีอาการ I love you นิดหน่อยนะ เลือกหัวข้อเรื่องเนี่ยบางทีครูก็เลือกให้อ้าวใน A ใน B ไปทำอันนี้มา บางทีเราก็เลือกด้วยตัวเองแต่ความจริงแล้วเราควรจะเลือกหัวข้อด้วยตัวของเราเองเพราะใครเป็นคนทำครูสมศรีหรือว่าเราเป็นคนทำเราเป็นคนทำถูกไหมดังนั้นการเขียนเชิงวิชาการเนี่ยส่วนใหญ่ครูเขาจะให้เราเนี่ยเลือกด้วยตัวเราเองเพราะเราเป็นผู้ทำเราต้องอาศัยความถนัดความอยากของเราถูกไหม เราก็เลือกด้วยตัวเองมาสักหนึ่งหัวข้อวันนี้ครูอุ้มก็มีหัวข้อมาแนะนำเนาะไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีนะวงดนตรีวรรณคดีเพลงตัวการ์ตูนได้หมดเลยนะลูกนะงานเขียนเชิงวิชาการเนี่ยทำได้แทบทุกหัวข้อเลยแต่เวลาเราเขียนออกมาเนี่ยมันจะเป็นวิชาการหรือว่าไม่เป็นวิชาการเนี่ยมันอยู่ที่การถ่ายทอดและการเขียนของเราได้หมดวงดนตรีวรรณคดีเพลงตัวการ์ตูนที่เราชื่นชอบเนี่ยได้หมดเลยนะลูกนะเขียนได้ทุกอย่างแม้แต่เรื่องที่มันล่อแหลมเราก็เขียนได้ถูกไหมเรื่องที่มันเป็นเพศศึกษาเราก็เขียนได้ถ้าเราจะเขียนให้มันเป็นวิชาการจำไว้นะลูกนะทุกหัวข้อทำได้ทุกหัวข้อทำได้แต่เขียนออกมาให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วกันโอเคผ่านไปเรื่องหัวข้อเรื่องผ่านแล้วนะได้หัวข้อมาแล้วทำอะไรต่อนะกำหนดจุดมุ่งหมายและขอบเขตจุดมุ่งหมายเนี่ยมันจะใหญ่ ขอบเขตมันจะย่อยลูกจุดมุ่งหมายจะใหญ่ขอบเขตจะย่อยสมมุติว่าครูอุ้มเนี่ยจะทำเรื่องอาหารพื้นบ้านของไทยครูอุ้มมีจุดมุ่งหมายว่าครูอุ้มจะให้ความรู้เรื่องอาหารพื้นบ้านไทยแต่โอ้โหอาหารพื้นบ้านไทยมันเยอะมากอ่ะ มันเยอะจนจับไม่ไหวทำไม่ทันดังนั้นครูอุ้มต้องกำหนดขอบเขตว่าครูอุ้มเนี่ยจะศึกษาอาหารพื้นบ้านไทยเฉพาะภาคกลางเท่านั้นนี่คือขอบเขตเหนือใต้อีสานไม่ศึกษาศึกษาเฉพาะภาคกลางทำไมครูอุ้มถึงเลือกศึกษาเฉพาะภาคกลางล่ะอ๋อบ้านอยู่ภาคกลางบ้านอยู่ภาคกลางถูกไหมแล้วก็คลุกคลีกับอาหารภาคกลางถูกไหมแล้วก็สามารถจะศึกษาได้ง่ายสะดวกเดินทางไปมาสะดวกถ้าเราไปศึกษาภาคอื่นเราต้องเดินทางไปมาลำบากดังนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยความสะดวกของเราก็สำคัญเนาะคราวนี้พอได้จุดมุ่งหมายและขอบเขตแล้วทำอะไรต่อลูกทำอะไรต่อมาลุย ค้นคว้าและรวบรวมความรู้การค้นคว้าและรวบรวมความรู้เนี่ยศึกษาค้นคว้าได้หลายแหล่งเลยไม่ว่าจะเป็นหนังสือวารสารสารานุกรมสื่อออนไลน์ต่างๆรวมถึงการสัมภาษณ์ด้วยการสัมภาษณ์ตัวบุคคลเนี่ยอย่างเช่นเราจะทำแกงอะไรแกงเหงาหงอดรู้จักแกงเหงาหงอดไหม <laughs> รู้จักแกงเหงาหงอดนะมีที่มาจากประเทศโปรตุเกสนะลูกเป็นอาหารไทยเราจะทำแกงเหงาหงอดโอ้โหที่เนี่ย ที่ในหนังสือเนี่ยแกงเหงาหงอดเนี่ยปรากฏข้อมูลน้อยมากแต่พอดีว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่บางคนรู้จักแกงเหงาหงอดเราจึงต้องเป็นไปเราจึงจำเป็นต้องไปทำไมลูกไปสัมภาษณ์ถูกไหมแกงเหงาหงอดมันเป็นอะไรยายมันเป็นยังไงล่ะยายมันทำยังไงล่ะยายเราจึงต้องสัมภาษณ์ดังนั้นการรวบรวมความรู้เนี่ยได้หลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นแหล่งวิชาการจากหนังสือหรือว่าตัวบุคคลก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลเหมือนกันโอเคไหมและทุกๆครั้งที่เราไปศึกษาข้อมูลเราต้องจดบันทึกแหล่งข้อมูลด้วยเพื่อนำไปอ้างอิงในพจนานุกรมโอเคป่ะโอเคนะไม่ว่าจะหนังสือเล่มอะไรเราก็ต้องใส่ไว้ว่า เราศึกษามาจากหนังสืออะไรบ้างหรือตัวบุคคลที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยมีใครบ้างก็ต้องจดไว้อย่าลืมเด็ดขาดอันนี้สำคัญเป็นการให้เกียรติกับความรู้ที่เราไปเอาของเขามาโอเคป่ะโอเคเนาะผ่าน ค้นคว้าและรวบรวมความรู้ผ่านไปแล้วคราวนี้ก็ วางโครงเรื่องแล้วลูกครูอุ้มได้หัวข้อที่ครูอุ้มสนใจแล้วก็คืออาหารพื้นบ้านภาคกลางของไทยครูอุ้มก็จะต้องมากำหนดหัวข้อย่อยนะมากำหนดหัวข้อย่อยแล้วก็มากำหนดโครงเรื่องมาลุยต่อหัวข้อย่อยของครูอุ้มเนี่ยครูอุ้มจะวางสเปะสปะก่อนอยากศึกษาอะไรก็เขียนไว้ก่อนเช่นอาหารพื้นบ้านภาคกลางของครูอุ้มเนี่ยครูอุ้มอยากจะศึกษาหนึ่งความหมายอาหารพื้นบ้านมันคืออะไรถูกไหมชนิดของอาหารพื้นบ้านมันมีอะไรบ้างใช่ไหมลักษณะอาหารพื้นบ้านภาคกลางมันเป็นยังไงลักษณะเนี่ยอาหารประเภทต้มอาหารประเภทแกงอาหารประเภทผัดและทอดอาหารพื้นบ้านภาคกลางที่ได้รับความนิยมอันนี้คือสิ่งที่ครูอุ้มอยากทำครูอุ้มก็เขียนไว้แบบสเปะสปะเรียกว่าหัวข้อย่อยถูกไหมเขียนไว้อยากทำอะไรเขียนไว้ให้หมดเลยอะไรที่ครูอุ้มสนใจครูอุ้มจะเขียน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 เรียกว่าหัวข้อย่อยคราวนี้เราก็มาจับให้มันเป็นโครงเรื่องจากเมื่อกี้เนี้ยทำให้มันเป็นโครงเรื่องแบบนี้เลยนะลูกนะเขียนหัวข้อว่ากำหนดโครงเรื่องโดยประเด็นที่1เขียนไปเลยความนำก็คือการเขียนความนำของเราคือการสาธยายเราทำอะไรเขียนสวยๆอ่ะเรียกว่าความนำ2ก็คือลักษณะและชนิดของอาหารพื้นบ้านภาคกลางใส่ลำดับที่2และ 2.1 ก็มีลักษณะเฉพาะของอาหารพื้นบ้านภาคกลาง 2.2 ก็จะเป็นชนิดของอาหารพื้นบ้านภาคกลางประเภทต้มแกงผัดทอดและลำดับที่3ลูกอาหารพื้นบ้านภาคกลางที่ได้รับความนิยมโอเคครูอุ้มได้โครงเรื่องมาเราสามารถเปลี่ยนจนกว่าเราจะพึงพอใจนะลูกนะความพึงพอใจเนี่ยอยู่ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้ยังไม่เหมาะสมเอาโยกขึ้นไปตรงนี้อ๋อตรงนี้ยังไม่ดีโยกลงมาตรงนี้หัวข้อน้อยไปเพิ่มมาเป็นสัก4หัวข้อ5หัวข้อได้หมดเลยเพียงแต่ว่าเราวางโครงเรื่องไว้อย่างไรเราก็จะต้องลำดับเนื้อหาของเราเนี่ยให้ตรงตามนี้ทุกประการถือว่าเป็นการวางแนวทางถูกปะถูกเนาะโอเค กำหนดโครงเรื่องเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อไปศึกษา ไปหาความรู้แล้วก็ไปเขียนงานเขียนเชิงวิชาการนั้นๆออกมาแล้วก็ลำดับเนื้อหารวบรวมเป็นเล่มรายงานรวบรวมเป็นเล่มโครงงานรวบรวมเป็นเล่มงานเขียนแล้วก็ส่งคุณครูที่ปรึกษาโอเคเปล่าโอเคเนาะจบแล้วครูอุ้มก็หวังว่าหัวข้อที่ครูอุ้มนำมาฝากเด็กๆในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเด็กๆม.6 ทุกๆคนเด็กๆทุกคนต้องคลุกคลีกับงานเขียนอยู่แล้วแหละวันนี้มอบความรู้เกี่ยวกับการเขียนเชิงวิชาการจะได้เห็นแนวทางของการเขียนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย